สวัสดีทุกคนจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับวันนี้เราอัปเดตวันที่ 31 สิงหาคม 2022 ซึ่งเป็นสิ้นเดือนเลยนะครับเราจะพาทุกคนไปดูการขึ้นรถฟรี shuttle bus นะครับจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับตรงไปยังสนามบินดอนเมืองเลยนะ ซึ่งวันนี้จะเห็นว่าบรรยากาศผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับชั้น 4 ก็คือจะมีผู้โดยสารที่เดินทางในช่วงนี้กันเยอะมากๆครับทุกคนน่าจะมีการเดินทางระหว่างสนามบินกันเกิดขึ้นนะเดี๋ยวเราลงจากชั้น 4 นะครับตรงทางเลื่อนนะครับไปชั้น 2 ประตู 3 ซึ่งเวิร์กนี้จะเป็น meeting point ประตู 3 ชั้น 2 นะครับหาไม่ยากเลยนะครับทุกคน จากตรงนี้นะครับเราจะลองเดินไปสำรวจตรงโถงขาเข้าภายในประเทศกันหน่อยว่ามีผู้โดยสารเดินทางกันเยอะหรือเปล่าตรงนี้คือประตู 2 ชั้น 2 นะครับออกได้เหมือนกันครับ โถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศวันนี้ถือว่ามีผู้โดยสารที่เดินทางกันอยู่เยอะมากๆเลยแล้วก็มีหลายครั้งที่ผู้โดยสารจะเดินทางเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมินะครับขาเข้านะครับแล้วก็ไปต่อเครื่องที่สนามบินดอนเมืองด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าไปออกตรงไหนถึงจะสามารถไปขึ้นรถ shuttle bus ฟรีได้ แต่จากภาพจะเห็นว่าผู้โดยสารอยู่ในโถงขาเข้าภายในประเทศนี่คือเยอะจริงๆทุกคนในช่วงนี้นะครับเยอะมากๆเลย ในเวิร์กนี้ประตู 1 ชั้น 2 ยังคงปิดอยู่นะครับยังออกไม่ได้นะครับเมื่อผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศเดินออกมาจากโถงแล้วนะครับก็จะเดินไปอีกประตูหนึ่งก็คือประตู 2 นะครับทุกคนซึ่งเวิร์กนี้ก็จะมีร้านค้าอะไรต่างๆเปิดให้บริการหมดเลยนะครับแวะกันก่อนแล้วค่อยออกไปก็ได้นะ จากโถงนะครับเราทะลุตรงไปที่ประตู 2 ชั้น 2 เลยนะครับแล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลยนะครับ บริเวณนี้คือด้านนอกอาคารนะครับของประตู 2 ชั้น 2 นะครับทุกคนสามารถทะลุไปขึ้นรถข้างนอกก็ได้นะครับหรือผู้โดยสารที่ออกมาจากประตู 2 แล้วนะครับจะไปขึ้นรถ shuttle bus จากตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนซึ่งอยู่ด้านหน้าเรานี่เอง นี่เลยครับทุกคนจุดจอดรถ shuttle bus นะครับที่จะไปจากสนามบินสุวรรณภูมิตรงไปยังดอนเมืองนะครับก็จอดระหว่างนอกอาคารนะครับชั้น 2 ประตู 2 กับประตู 3 นะครับจะออกตรงประตู 3 ก็จะมาโผล่ตรงนี้ได้เหมือนกันซึ่งเราสามารถออกได้ 2 ประตูแล้วก็ค่อนข้างใกล้เลยนะนี่ครับจากประตู 3 นะครับถ้าออกจากประตู 3 ก็คือเลี้ยวขวาหักมาก็จะเจอจุดจอดรถนะครับซึ่งเวลาให้บริการก็คือ6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนนะครับมีความถี่ทุกๆครึ่งชั่วโมงซึ่งบ่อยมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอแสดงข้อมูลของรถนะครับก็จะมีข้อมูลเลขทะเบียนรถนะครับหมายเลขรถนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่จะออกนะครับมาเช็คตารางตรงนี้ได้เลยหรือจะถามพี่ๆที่นั่งอยู่ข้างๆก็ได้ซึ่งเอกสารที่ต้องใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้เอกสารในการเดินทางนะครับแล้วก็หนังสือเดินทางหรือ ID card หรือบัตรประชาชนนะครับมีคำให้อธิบายทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอื่นๆด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายแสดงข้อมูลการเดินทาง shuttle bus ฟรีเหมือนกันครับมีหลายภาษาเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อไว้ให้ใครสงสัยก็โทรไปตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ ข้างหน้าจะเป็นเคาน์เตอร์ของเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการเกี่ยวกับ shuttle bus นะครับมีคำถามก็ถามตรงนี้ได้เลยนะ ในเวิ้งใกล้ๆจุดจอดรถ shuttle bus นะครับจะเห็นกลุ่มทัวร์ของผู้โดยสารทรงอินเดียนะครับเดินกันอยู่เยอะมากๆในวันนี้นะด้านหน้าประตู 3 ชั้น 2 นะครับนี่ครับพื้นที่จอดรถ shuttle bus นะครับอยู่ชั้น 2 นะครับประตู 2 ถึงประตู 3 อยู่ระหว่างนั้นเลยนะครับเดินผ่านมาก็จะมีรถจอดอยู่ตรงนี้เลยทุกๆ ครึ่งชั่วโมงที่ออกนะครับแล้วก็จะมีป้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเขียนว่า shuttle bus นะครับมาดูรายละเอียดตรงป้ายนี้ได้เลยว่าเดินทางต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับนี่ครับถ้าเดินออกมาจากชั้น 2 ประตู 2 ชั้น 2 นะครับก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะอยู่ตรงข้ามกับทางม้าลายสีแดงๆตรงนี้นะครับรถจอดตรงนี้นะครับ อย่างที่เห็นครับพื้นที่จอดจะอยู่ระหว่างประตู 2 กับประตู 3 ชั้น 2 นะครับตรงไปทางม้าลายตรงนี้ได้เลยนะครับใกล้ๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสำรวจพื้นที่บริเวณใกล้ๆกับทางเดินมา shuttle bus นะครับในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าผู้โดยสารทรงอินเดียนะครับเดินทางกันอยู่ในโถงเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ Meeting Point ประตู 3 ชั้น 2 นี่แหละครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับขาเข้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งก็จะออกตรง Exit B Boy นะครับใกล้ๆกับประตู 5 ชั้น 2 นะครับเดินผ่านประตู 4 มาเลยตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนจากชั้น 2 ประตู 5 นะแล้วก็มาทะลุที่ประตู 3 ชั้น 2 นะครับอยู่ตรง Meeting Point นะครับแล้วทะลุออกไปข้างนอกได้เลยก็จะเจอบริเวณพื้นที่จอดรถได้เลยแต่วันนี้ทุกคนดูดิผู้โดยสารทรงอินเดียที่มาเป็นผมว่ามากรุ๊ปทัวร์นะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนที่อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่จอดรถ shuttle bus นะครับชั้น 2 ประตู 2 ประตู 3 อ่ะเยอะจริงๆเดี๋ยวเราเดินทะลุมาถึงประตู 2 ชั้น 2 นะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันหน่อยเนี่ยผมรู้สึกว่าพอติดตามกลุ่มกรุ๊ปทัวร์ของอินเดียก็จะเห็นว่าจะมีกรุ๊ปทัวร์ของอินเดียอยู่ตรงหน้าโถงขาเข้านะคือเยอะสุดๆช่วงนี้คือผู้โดยสารอินเดียมากันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดใครเดินย้อนกลับมานะครับใกล้ๆกับข้างในนะครับประตู 2 นะครับประตู 3 จะมีร้านค้าเปิดอยู่เยอะเหมือนกันนะครับก่อนจะไปขึ้นรถ shuttle bus มาใช้บริการร้านค้าตรงนี้ก่อนได้นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่สะดวก shuttle bus นะลงมาข้างล่างตามทางเลื่อนนะครับแล้วก็ลงไปชั้นใต้ดินก็จะมี Airport Rail Link ให้บริการเหมือนกันอีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับถ้าจะไปสนามบินดอนเมืองนะ
แต่รถไฟฟ้าต้องไปต่อหลายสายหน่อยนะครับ
หรือถ้าเกิดว่าสะดวกเป็นรถสาธารณะนะครับประตู 4 ชั้น 1 ตรงนี้นะครับเดินลงทางเลื่อนมานะครับแล้วก็ทะลุออกที่ประตู 4 ชั้น 1 ออกไปข้างนอกนะครับชั้น 1 จะมีรถแท็กซี่แล้วก็รถสาธารณะให้บริการอยู่นะครับไปใช้แท็กซี่ Public Taxi ข้างนอกก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนออกประตู 4 มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยชั้น 1 ก็จะมี Electric Taxi VIP ด้วยนะตรงนี้ก็จะเป็นแท็กซี่แบบรถไฟฟ้านะครับมาใช้บริการได้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปพาไปชมสถานที่ต่างๆแล้วก็บริการต่างๆในสนามบินแบบนี้นะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับฝากกด subscribe ด้วยถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้กดนะครับกลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน